ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันเป้าหมายของผมต่อไปคือ หมื่น Subscribe นะครับทุกคน ยังไงก็ฝากทุกคนส่งกำลังใจกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ เชิญรับชมคลิปกันได้เลยครับทุกคน let's go Springtrap ครับ หืมค่อนข้างที่จะเก็บ perk ยากนะ เพราะว่ามันไม่มีเสียงหัวใจดิ ตอนนี้มันแบบ ออกมาจาก
ใจ ตัวเอง
ประตู แบบนี้ แบบนี้เลยเห็นไหม อ่า safe zone มาเล่นก่อน ตรงนี้เล่นได้ครับตรงนั้น ถ้าจริงไม้หน้าก็เล่นได้นะ safe zone เล่นกับพวกตัวแบบ กระต่ายอะไรเงี้ย กับพวกเนี้ย จะเจอคนใหม่แทน ไปเจอยีราฟ อย่าเพิ่งเข้าประตูมานะ ขอร้อง โอเค ตรงนี้น่าจะยาว เอาจริงเครื่อง โอ้ เรียบร้อยเลยไป เครื่องเพื่อนก็เยอะนะ อยากได้ perk ว่ะ ขอเก็บหน่อย เอ้า ช่วยเลยเหรอ ผมบอกว่าจะรอสักหน่อย เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย แม่งเอ้ย เป็นเราสังงานที่โดน สาเนียนแล้วนะเมื่อกี้ สวยงามครับ สองเครื่องแล้ว เครื่องนั้นจะเสร็จแล้วนะ เครื่องนึงแล้วนะเครื่องนั้นอะ เครื่องนี้ผมโดนตีอะ เสียไม้ฟรีเลยเว้ย คิดว่าจะตีไม่ทัน อย่าบอกนะ ล้มสอง ไม่ค่อยดีครับ ผมไปก่อน มีโอกาสนอนสองนั่นไง เป็นเรื่องเป็นราวแล้วไงทีนี้ โอ้ชักปลั๊กได้เหรอน้อง ถามจริง ทำไมรีบชักปลั๊กจังอะ เนียนพอไหม บอทลุกขึ้นมาปั่นไฟด้วย เฮ้ยจะไปเจ็บฟรี จะบล็อกไม้เหรอน่าจะล้มไม้มั้งแต่ว่าล้มไม่ได้ ก็จะโดนตีซะ ไม่ขออะไรมากบอทไปปั่นสักเครื่องไป โอ้โอ้ของนี้ตายเลยนี่ว่า แย่ละฮะ อะไรน้อง กูไม่พับก็ได้ไหมอ่ะไอ้เหี้ย กูแค้นมันแค้นกูแล้ว เชี่ยลองมาตา มารอบนี้ครับที่ผมเคยบอกว่ารอบนี้เล่นได้
กูแค้นไอ้เหี้ย
เล่นได้ไหมล่ะเล่นได้ไหมล่ะจริงๆเล่นได้นะคนเล่นได้แต่ผมลงไป อ่าแล้วไงเป็นเรื่องแล้ว ตรงนี้ไม่มาแล้วผมพับไปแล้วจำได้ วนลมไปก่อน โอเค แต่ว่ายื้อให้เพื่อนได้ปั่นไฟ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน เอาแล้วไงเอาแล้วไง เอาแล้วไง เหี้ยไม่ได้ บอท กรุณาปั่นไฟนะบอท เราต้องพับก่อนไว้ มีแทงมีแทงมีแทง มันกลัวแทงหลังเว้ย ตัวใกล้อยู่นะ ใกล้ทั้งสองเลย <coughs> แต่มีสิทธิ์ที่จะตายคนหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นตัวนี้ไงมันเป็นตัว springtrap จริงช่วยไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันเป็นบอทอะบอทมันไม่น่าช่วยอยู่ละประเด็น โหเพื่อน ไม่ได้นะตายนะ คานออกไป ถามจริง รอดไหมนะ บอทเอ้ยไม่ใช่บอทเพื่อน เพื่อนรอดปะวะ อะไรอะไร <laughs> เพื่อนเรารอดไหมอะฮัลโหล ดูก่อนดิ โอ้ชิบหายแล้วประตูนี้ไม่ได้เปิด ขอให้เจอหลุมนะ ประตูนี้บอทไม่ได้เปิดไว้หรอ โอ้โหบอท คนเขียนโค้ดให้บอทใหม่นะ โอ้เรียบร้อยเลยเพื่อนไม่รอดโถเอ้ยประตูนั้นไม่เปิดถ้าประตูนั้นเปิดเพื่อนน่าจะรอดละ
อยากจะบอกรักให้เธอได้ยินแต่ฉันก็กลัวที่จะไม่ชิน
แซดเลย
อยากจะบอกรักให้เธอได้ยินแต่ฉันก็กลัวที่จะไม่ชินชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนาฉันชอบเธอมาก็นานแล้วนะ You beautiful ยังกับปานดาราเมื่อไรจะบอกให้ฉันนั้นไปหาฉันนั้นจะทำให้สมปรารถนา